ไฟล์ผมมีเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวต้องเสร็จแล้ว จะกลับบ้านแล้ว โอเค 1 2 3 กดปุ่มครับ เขาจะทำการ run ทุกคนดูฝั่งซ้ายครับ โอเค ไฟล์ของผมมาเพียบเลยเห็นไหมฮะทุกคน นี่ไฟล์ PDF แต่นั้นภารกิจตอนนี้ของทุกคนคือไปพักผ่อนครับ โอเค ให้หุ่นยนต์ทำงานครับ Automation อันนี้ผมสุ่มเปิดไฟล์ 00014 นะครับ นี่ไฟล์ 0014 ไฟล์ 023 ครับ เปิดขึ้นมา โอ้อินโฟกราฟิก ขอดูไฟล์ 0001 นะครับ เปิดขึ้นมา ซื้อขายอะไรยังไงบ้าง สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะชวนทุกคนมาใช้งาน Microsoft Excel แบบเจ๋งๆ cool ๆกันนะครับ โดยที่ฟีเจอร์ในโลกปัจจุบันเนี่ยผมว่าเรื่องของ Automation ทุกคนได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับเขามากน้อยแค่ไหนครับ ปัจจุบันนะทุกคนอย่าทำงานซ้ำๆครับ ทุกคนจะต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยครับ เครื่องมือในเรื่องของ Automation มีเยอะมากเลยนะทุกคน เช่น Power Automate Desktop Automate Cloud อะไรก็แล้วแต่นะครับ UiPath ก็แล้วแต่เนาะพวกนี้เป็นพวก Robotic Process Automation นะครับทำงานซ้ำๆได้ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะชวนทุกคนมาทำ Automation แบบ Native แบบ Excel เครื่องมือคลาสสิกมากชื่อว่า Macro ครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของ Automation นะครับ อย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน ผมเคยทำคลิปของ Macro Excel ไปนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ โอเค ทุกคนไปดูได้นะครับสำหรับ Macro พื้นฐาน Macro เบื้องต้นสำหรับการใช้งาน Automation นะครับในเคสนี้ถ้าทุกคนดูไฟล์นี้นะผมเตรียมเรื่องของตัว Invoice ทุกคนอาจจะเป็นใบแจ้งหนี้ใบ quotation ใบเสนอราคาใบเสร็จรับเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทุกคนจะต้องออกให้กับลูกค้าโอ้วันนี้ลูกค้าสั่งซื้อออเดอร์มาเพียบเลย ทุกคนจะต้องมาคีย์ข้อมูลพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ แล้วก็แนบไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้าอะไรพวกนี้ทุกคนผมจะบอกว่างานตรงนี้นะครับเราสามารถให้ macro ช่วยได้ ซึ่งเดี๋ยวในเคสนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมได้เตรียมสูตรเรียบร้อยแล้ว สูตรในที่หมายถึงว่าผมได้ทำการเตรียมข้อมูลลูกค้าโอ้โหกี่ออเดอร์ครับเนี่ยโอ้เพียบเลย100กว่าออเดอร์นะครับเป็นร้อยเลยนะแล้วก็ผมมีรายชื่อสินค้านะครับสินค้าผมอาจจะเป็นคอร์สอบรมของ 9expert training โอ้โหนี่ Excel Power Automate Power BI Python แล้วก็มีลูกค้านะครับอันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาให้เบอร์โทรข้อมูลนี้เป็นข้อมูล make นะครับอ่ะโอเคโดยที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองดูครับตอนนี้ผมเขียนสูตรนะครับภารกิจของผมก็คือว่าถ้าผมใส่เลขที่ใบส่งสินค้านะครับเช่นผมลบถ้าผมลบทิ้งนะครับมันก็จะว่างเปล่านะเพียงแต่ว่าถ้าผมกรอกข้อมูลเข้ามานะครับเช่นลูกค้าผมเขียนเลขที่ใบสั่งซื้อนะครับเช่น 24040700001 enter ครับก็จะโชว์นะครับถ้าผมเปลี่ยนเป็นใบที่2ซึ่งหมายถึงว่าผมเอาข้อมูลจากตรงนี้ทุกคนเอามาทำการใส่นะเขาซื้อกี่รายการปึ๊บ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 ผมจะบอกว่าเขาซื้อ4รายการครับผมก็จะเขียนสูตรx look up if blank โอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ติดต่างว่าเป็น Excel นะครับถ้าใครยังไม่คล่องก็ อันนี้ต้องเป็นพวกการใช้ Excel นะที่ 9expert ก็มีหลายคลิปเลยครับ ใครยังไม่เคยใช้ VLOOKUP XLOOKUP Match all รูปพงรูปภาพ โอเค มีคลิปสอนเพียบเลยนะครับ ถ้าทุกคนไปดูนะครับ หรือถ้าใครอยากมาอบรมกับ 9expert training นะครับ เราก็มีคอร์ส Excel เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่ Excel Intermediate Excel Advanced นะครับ สอนการใช้เทคนิคขั้นสูงพวกนี้ครับ หรือว่า Macro นะครับ หรือว่าการทำ Report ด้วย Pivot Table ทำ dashboard นะครับทำการเตรียมข้อมูลด้วย Power Query มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเพิ่มทักษะให้ทุกคนได้ศักยภาพในการใช้งาน Microsoft Excel หรือว่าโปรแกรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ มาเรียนรู้กันได้นะครับ มาดูกันต่อครับ โฆษณาจบไปแล้วฮะโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทำงานในส่วนของตัว macro กันนะครับ ในเคสนี้โจทย์ของผมสั้นๆครับ ฟังโจทย์ให้ดีครับ ก่อนทำ macro เราต้องทุกอย่างชัดเจน โจทย์ของผมคือผมอยากเปลี่ยนเลขที่ใบส่งสินค้าครับ โอเค จากเลขนี้ไปเป็นเลขถัดมา ไปเป็นเลขถัดมา แล้วก็ผมอยากเอาเจ้าตัวใบนี้ทุกคนเอามาออกเป็นไฟล์ PDF ถ้ามี 100 ใบ ผมอยากต้องการตรงนี้ 100 รายการ ดังนั้นเดี๋ยวทุกคนมาลองดูนะครับ ในงานนี้ใครอยากจะ apply เป็นเรื่องอื่นก็ได้นะครับนะ เช่น ฉันต้องมานั่งใส่รายชื่อข้อมูล ฉันจะต้อง copy paste งาน copy paste อะไรพวกนี้หุ่นยนต์ทำเร็วกว่ามนุษย์เยอะฮะทุกคนเนาะแล้วก็เครื่องมือที่Microsoft Excel สามารถช่วยได้นะครับ คือ Macro ดังนั้น Macro เป็นเรื่องของการช่วยในการทำงานซ้ำๆนะครับ ฉากหลังมีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic for Application หรือเรียกว่า VBA ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะชวนทุกคนมาเรียนรู้นะครับ ไม่ยากนะ แต่ก็ย้ำไม่ง่าย ดังนั้นทุกคนก็โฟกัสมานะครับ คราวนี้มาในกระบวนการในการสร้าง macro ครับ ทุกคนต้องคิดแบบเป็นขั้นตอน 1 2 3 4 นะครับ แบบเป็นขั้นตอน step ของผมคือ ผมจะทำการเอารายการตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเตรียมรายการของเลขที่ใบส่งสินค้านะครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาข้อมูลตรงนี้ครับ ถ้า concept คือ copy จิ้มเจ้าเซลล์นี้ คลิกขวา paste value ตึงนะครับ แล้วก็ผมก็จะมา save as เป็นไฟล์ PDF เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงครับว่าผมได้ทำการจัดหน้ากระดาษหรือยังเนาะถ้ายังไม่ได้จัดผมอาจจะต้องจัดก่อนเนาะดังนั้นผมอาจจะคลุมแล้วก็ผมอาจจะทำการเซตด้วยการ set page layout นะผมทำการ set print area นะครับให้ดีแล้วก็เซตความกว้างนะครับว่าพอดีกับ 1 หน้าจอ ดังนั้นถ้าผม save as ครับผมขอ save as เป็นไฟล์ อย่างเช่นตอนนี้ผมเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อว่า order 9expert เนาะผมขอตั้งชื่อครับไฟล์นี้เป็นไฟล์ PDF เนาะผมก็เซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วก็ตั้งชื่ออะไรดีทุกคนผมว่าก็ตั้งชื่อตามชื่อ order แล้วกันเนาะ2024แล้วก็ใส่ตามเลขของวันที่ต่างๆ ตรงนี้ครับนะว่าเอ้ยเขาเป็นเลขอะไรผมก็ทำการใส่ข้อมูลเป็นไฟล์ PDF อันนี้เป็นไอเดียนะครับ ตามชื่อตรงนี้ขอเป็นตามเลขที่ใบส่งสินค้าน่าจะดีเวลาเอาไปใช้งานต่อ หรือทำ automation อื่นต่อ ผมเซฟครับ แล้วก็ทำวน loop แบบนี้ ดังนั้นถ้าทุกคนมาลองดูนะครับ ในตัวไฟล์นี้ผมจะต้องเห็นไฟล์ PDF หน้าตาแบบนี้ นี่คือข้อมูล PDF แต่ว่าผมอยากได้ 100 ไฟล์ ที่ไม่ใช่ข้อมูลซ้ำนะ ต้องข้อมูลต้องแปลเปลี่ยนแบบ auto นะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันนะครับ โดยการใช้ macro ครับ ดังนั้นเดี๋ยววิธีการตรงนี้ครับผมจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาสร้าง macro นะครับเดี๋ยวทุกคนมาลองดูนะผมขอลบไฟล์ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะ ขั้นตอนกระบวนการครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ 1 ก็คือต้องเปิดเครื่องไม้เครื่องมือของ macro ขึ้นมาก่อน ซึ่งถ้าใครจะเปิดโดยใช้ป้ายที่ชื่อว่า developer นะครับบางคนอาจจะยังไม่มีนะป้ายนี้ก็คลิกขวาที่ ribbon นะครับแล้วก็เลือกคำสั่งชื่อว่า customize the ribbon ผม customize ครับผมติ๊กเครื่องหมายถูกที่ developer นะแล้วก็กดโอเคเนาะผมก็จะได้เครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ครับเอามาใช้งานกันนะคอนเซ็ปต์มีอยู่ว่าเราจะสร้างกระบวนการด้วยการบันทึกขั้นตอนอย่างเป็นระบบอย่างเจ๋งๆ ถ้าใครใช้พวก shortcut key เป็นอันนี้จะ work มากดังนั้นเราจะทำแบบเจ๋งๆกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวกระบวนการผมรีวิวอีกทีนึงนะครับเริ่มด้วยเราจะเอาเจ้าตัวนี้ copy เอามาแปะที่ตรงนี้ save as ตั้งชื่อไฟล์เหมือนกับเจ้าตัวนี้นะเป็น .pdf นะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ record ถัดไป อันนี้ผมเป็นไอเดียนะครับ ทุกคนอาจจะมีที่พักใจแถวแถวคอลัมน์นี้ก็ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเยอะนะ เช่นไป copy ข้อมูลมา remove duplicate sort แบบ ascending อะไรพวกนี้นะครับ เตรียมข้อมูลตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่จะได้ copy paste ทำ macro แบบง่ายๆ เพราะเดี๋ยวพอเรารันเสร็จเราก็จะลบมันทิ้ง หรือในทางปฏิบัติจะสร้าง macro เพื่อทำให้ copy แปะ remove duplicate ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับนะแต่ในภาพใหญ่ของเราเพื่อไม่คลิปยาวจนเกินไปนะครับ ผมก็จะลองทำให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับแต่ง source code ด้วยนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะฮะแต่นั้นเดี๋ยวใน step ตรงนี้ผมขอลบข้อมูลตรงนี้ทิ้ง เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสร้าง macro นะซึ่งย้ำนะครับไฟล์นี้เป็น sample ไฟล์นี้เป็นตัวอย่างที่ผมเขียนสูตรไว้ทั้งหมดแล้ว หน้าที่ของ macro เลยจะเหลือแค่ทำการ copy มา paste save as เนาะอ่ะดังนั้นผมไปเริ่มด้วยการไปที่ป้าย developer นะครับคำสั่งที่ผมจะใช้ชื่อว่า record macro อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ record macro นะครับโดยที่ macro ของเราเดี๋ยวเราจะทำการตั้งชื่อเขานะครับ macro ของผมจะตั้งชื่อว่า save invoice นะครับเป็น PDF เอาอย่างนี้แล้วกัน save invoice PDF นะครับโอเคจะเรียก shortcut ไหมสามารถ set shortcut ได้นะโอเค control shift F แล้วกันนะแล้วก็จะเก็บไว้ที่ไหน macro ตรงนี้ครับทุกคนสามารถทำการเก็บไว้ในเครื่องเขาเรียก personal เนาะผมขออนุญาตนะผมขอเก็บไว้ในไฟล์แล้วกันครับเรียกว่า this workbook ข้อดีคือ copy ไปไว้ที่ไหนก็ได้เนาะมันจะไปพร้อมกับไฟล์แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดหน่อยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวคุยให้ฟังนะครับผมกดโอเคครับนับจากนี้ครับทุกการกระทำจะถูกบันทึก เดี๋ยวเราจะต้องเซตแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะไม่ใช่กดเลื่อยเปื่อยมันบันทึกอะไรก็ไม่รู้นะครับดังนั้นขั้นตอนของผมครับ 1 ผมจะต้องไปที่เซลล์ O2 ผมทำการ Copy ครับแล้วก็ผมมาทำการคลิกที่เซลล์ H8 แล้วก็ผมก็ทำการ paste value ครับตุ่มผม save as ครับซึ่งหน้ากระดาษทุกคนควรเซตให้ดีนะ save as ครับเป็นไฟล์ PDF ผมขอเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ order 9expert ผมตั้งชื่อไฟล์ชื่อว่า 2024 0820 โอเค นี่คืออันนี้ผม make ก่อนนะแล้วก็เป็นนามสกุล .pdf ครับ ผมเซฟครับ 1 2 3 ตุ่ม นี่คือกระบวนการของ 1 ไฟล์ครับ ไฟล์ที่เหลือก็ต้องทำคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าในส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะบอกว่าทุกคนไม่สามารถทำการเอามาจัดการด้วยการ record ได้แล้ว ทุกคนจะต้องไปแก้โค้ดนะครับ ซึ่งผมขอ stop record นะครับ ทุกคนเชิญ stop ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดู macro ครับ คำสั่ง macro ของผมจะอยู่ที่ป้าย macro นะ ทุกคนจะต้องเห็น macro ของผมนะครับ ตอนนี้ macro ของทุกคนน่าจะชื่อว่า save invoice PDF นะ ก็จะปรากฏที่ตรงนี้นะครับ ประเด็นของเราคือถ้าสมมติว่าผมทำการ run เดี๋ยวมันจะทำแบบที่ผมทำเลยนะเดี๋ยวผมลองโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ เช่นผมลบทิ้ง ผมลบไฟล์ด้วย ไฟล์นี้ไม่มีอยู่จริง ผมทำการ run macro นะครับ ซึ่งผมเรียก macro ครับ แล้วผมกดปุ่ม run นะ ทุกคนดูนะครับห้ามกระพริบตานะครับ 1 2 3 ปึ้ง ขอไปดูไฟล์ครับ ไฟล์ผมมาแล้ว เพิ่งมาตะกี้เลย เปิดขึ้นมาดูครับ
Hey, that's pretty good.
เนาะอย่างกับเล่นมายากลนะทุกคนนะ ไฟล์ผมมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่คราวนี้ผมขอลบไฟล์ตรงนี้ทิ้งนะครับ อันนี้ก็ work นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องปรับให้มันยืดหยุ่นด้วยการใส่กระบวนการของการวน loop เข้าไปครับนะในกระบวนการของการวน loop ตรงนี้จะเชิงเทคนิคขึ้นมานิดนึงนะ ผมขอเข้าไปที่คำสั่งในป้าย developer นะครับคำสั่งชื่อว่า Visual Basic ครับ เป็นภาษานะครับ เดี๋ยวขอไปดูที่ macro ของเรานะครับ ทุกคนเชิญดูที่ macro ของเราในที่นี้นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ invoice module module 1ใครที่ไม่มีแผงหน้าต่างนี้ไม่ต้องแปลกใจบางคนอาจจะอย่างนี้ให้ไปที่ป้าย view นะครับเมนู view แล้วก็อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Project Explorer เปิดขึ้นมา ดับเบิลคลิกที่โมดูล1ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมจะต้องบอกว่าเดี๋ยวภารกิจของทุกคนครับ ตรงนี้อาจจะมีช็อตที่อาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของโค้ดแล้วนะ มันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ถ้าทำจริงๆ ผมใช้เวลาสั้นมากนะในการทำนะครับ แต่ในเคสนี้ผมจะให้ทุกคนลองมาทำงานกับสิ่งนี้กันดูนะผมจะบอกว่าตัว O2 ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย O2 คืออะไร O2 คือข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมใส่สีเล็กน้อยนะครับ นี่คือ O2 ของผมนะผมไปเลือก O2 แต่ถ้าสมมติจะวนรอบถัดมามันต้อง O3 ถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวตัวที่ผมจะต้องแปลเปลี่ยนอีกอันหนึ่งครับ O2 เนี้ยผมจะบอกว่ามันไม่ยืดหยุ่น เดี๋ยวผมจะทำให้ยืดหยุ่น ส่วนข้อมูลตรงนี้ผมอาจจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เนาะว่าพี่จะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันชัดๆแล้วกันนะครับ ทุกคนจำคอลัมน์ O ตรงนี้ให้ผมนิดนึงนะคอลัมน์ O เดี๋ยวในการทำตรงนี้ครับให้ทำการเพิ่มข้อความสีเขียวผมขอลบทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขอขยายนิดนึงเนาะผมขอเข้าไปที่ Tools Option ผมไปที่คำสั่งขอเปลี่ยน size ให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย จากนั้นครับ ในกระบวนการในวิธีคิดของผมนะครับนะแต่ตรงนี้อาจจะต้องมีการใช้ภาษา Visual Basic เนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการประกาศตัวแปรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นมองให้ get นะครับ ถ้าไหนพอจะ apply ได้ตามลองดูนะโอเค ในเคสนี้ครับผมจะลองทำการนับจำนวนก่อนนะครับ ผมทำการสร้างตัวแปร ซึ่งในที่นี้ครับผมจะขอนับก่อนว่า order ผมมีกี่รายการ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอทำการนับนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ผมขอเรียกว่าตัวแปร n แล้วกันเนาะ n เท่ากับนะครับผมจะทำการใช้ฟังก์ชันชื่อว่า worksheet function พิมพ์ว่า w ครับ control space bar ครับ concept คือขี้เกียจพิมพ์นะ แล้วก็พิมพ์ต่อให้มันมีตัวช่วยนะครับคำสั่งชื่อว่า worksheet function ครับ แล้วก็ผมทำการ dot นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ผมจะใช้คือฟังก์ชันในการนับ Excel ใช้ฟังก์ชันอะไรครับทุกคนเขานับเลขครับเขา A นับแหลก ผมขอนับแหลกครับเขา A เปิดวงเล็บครับ ซึ่งในบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้สูตรเขา A นะเราจะใช้สูตรชื่อว่าเขา A นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ O นะครับ columns นะเติม s นะครับ เปิดวงเล็บคำว่า O เนะแล้วก็ถ้าทุกคนทำการนับคอลัมน์ O แล้วปิดวงเล็บให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ลบ1โอเค ก็จะได้ตัวแปรนะครับว่าจำนวนรายการที่เราต้องการ ทุกคนดูตรงนี้ครับ ในตรงนี้ผมจะบอกว่าผมมีข้อมูลอยู่หลายรายการเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องทำการวนลูปเพื่อทำการเอาข้อมูลตรงนี้ครับเอามาใช้เนาะในคอลัมน์ O นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะต้องใช้ในลำดับถัดมาคือผมจะต้องมีการวนลูปครับ ในการวนลูปในที่นี้ผมอาจจะทำการใช้อันนี้เป็น syntax ของ Visual Basic นะครับ ชื่อว่า for next โดยที่ผมจะทำการ for นะครับ ตัวแปรผม i เท่ากับ1นะครับจนถึงตัวแปร n ให้วนลูปตามจำนวนรอบของใบรายการตรงนั้นนะครับ โดยที่เข้ามาครั้งแรก i จะเป็น 1 ดังนั้นเวลาที่ทุกคนใส่เข้ามานะครับ ผมก็ให้ทุกคนมาใส่ next ที่ตรงข้างท้ายสุดครับ ก่อน end sub เนาะข้อความตรงนี้ผมขอกดแท็บ1ครั้งคลุม แล้วก็กดแท็บ1ครั้งเพื่อขยับเขานิดนึงครับ จะได้มองง่ายๆเนาะ โดยที่เจ้าตัว o ตรงนี้ครับ จะเป็นข้อความที่ผมจะต้องเอาตัวแปร i เข้าไปใส่ โดยที่ผมจะลบเลข 2 ทิ้งเพราะ 2 เป็นอะไรที่ไม่ยืดหยุ่น ผมจะลบทิ้ง และผมจะเชื่อมกับ i บวก1ครับ โดยที่ i ครั้งแรกเป็น 1 นะ เข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะเป็น o 2 o เชื่อม 2 วนรอบอีกครั้งหนึ่ง o เชื่อม 3 ฉันจะ select ฉันจะ copy ฉันจะไปแปะที่ h8 นะครับ แล้วก็ฉันจะ save as โดยที่เดี๋ยวตัวนี้ที่ผมจะต้องแก้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อไฟล์ครับ ชื่อไฟล์ทุกคนจะเอาข้อมูลมาจากไหน ผมจะบอกว่าผมจะต้องเอาข้อมูลมาจากเซลล์นะครับ โดยที่เจ้าเซลล์ที่ผมจะต้องเอาข้อมูลเข้ามานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขอลบเขาทิ้งนะครับ โดยที่ในตัวของชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการปรับแต่งเขานิดนึงนะครับว่าไม่ใช่ชื่อนี้ฮะชื่อนี้คือ fix เนาะ เดี๋ยวผมจะต้องทำให้มันแปรเปลี่ยนโดยดึงข้อมูลจากเซลล์ที่เป็นวนลูปเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็น O2 เอาเนี่ยไปตั้งชื่อไฟล์ ถ้าวนอีกครั้งหนึ่งก็จะต้องเป็นตัวถัดมาครับนะ 002 โอเค ไปเซฟนะครับ 003 ไปเซฟนะครับ โอเค วนรอบในแต่ละครั้งก็เซฟวนๆกันไปครับว่ามีกี่รายการก็ช่าง ถ้าผมมีข้อมูลตรงนี้ที่ผมจะต้องเอามันมาคำนวณนะ ผมจะส่งค่าเอาแต่ละค่าเนี่ยเอามาใส่ที่ช่องนี้นะทุกคนถูกไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาใช้กันดังนั้นผมจะต้องใช้ยังไงนะครับกลับมาที่ตรงนี้นะครับทุกคนดูให้ดีนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ผมจะไม่แก้อะไรมากเลยนะ ข้อความไหนไม่ใช้ผมจะลบทิ้งครับ ลบทิ้งครับนะ ผมจะปิดเครื่องหมายคำพูดนะ แล้วผมก็จะทำการเชื่อมกับ เซลล์นะครับ โดยที่เซลล์ที่ผมจะใช้คือ object ชื่อว่า range ครับ range ของอะไร range ของO ครับ O ที่ i บวก1ช็อตนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะ i ครั้งแรก i เข้ามานะครับ i เป็น1นะ อันนี้ที่ผมจะบอกก็คือช่วยเอาเซลล์ O2 ไปทำการเซฟเป็นไฟล์ PDF นี่คือประโยคนี้ครับ O2 วนรอบเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง i เป็น 2 เอา O 3 ไปใช้ครับ วนรอบอีกครั้งหนึ่ง i เป็น 3 เอา O 4 ไปใช้ครับ ซึ่ง O 4 ก็คือจะได้ชื่อไฟล์แบบนี้ โอเค ดังนั้นผมจะบอกว่า source code นี้เสร็จแล้วครับ นี่คือแค่นี้เลยครับดังนั้นผมจะย้ำก่อนว่าโอเค สิ่งที่เราทำเพิ่มมีประมาณแถวๆนี้เนาะสร้างตัวแปรในการนับนะครับว่าฉันจะทำการนับจำนวน record วนรอบตามสิ่งที่ฉันนับได้นะครับว่าคุณมีกี่ออเดอร์นะแล้วก็วน loop แล้วก็ทำการ save as คลุม copy แล้วก็ save as ไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งอันนี้เราได้โครงมาจากการเซฟแล้วเนาะโอเค ผมขอทำการใช้งานครับ ผมอาจจะขอเซฟ macro ตรงนี้เซฟตรงนี้สำคัญเลยทุกคน ถ้าทุกคนกดปุ่ม save แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมขอ go back ก่อนในการเซฟตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่า เวลาที่ทุกคนจะทำการเซฟข้อมูลนะครับ มันจะเด้งถาม คือเนื่องจากว่าไฟล์นี้ทุกคนเขาเป็นไฟล์ XLSX ซึ่งไฟล์ XLSX เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ทำการบันทึก macro เอาไว้ในไฟล์นะครับ เพราะ macro เนี่ยเราเซฟไว้เป็นใน this workbook ทุกคนจำได้ไหมครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือจริงจะกดปุ่ม save ตรงนี้ก็ได้เนาะหรือจะกลับไปที่หน้าต่างของตรงนี้ก็ได้ครับ ด้วยการ save as ถ้าทุกคนอยากจะเอา macro มาใช้ในไฟล์นี้ให้ save as แล้วก็เลือกเป็นนามสกุล .xlsm หรือ XLSB ข้อดีข้อเสียก็มีครับแต่ว่าในเบื้องต้นครับขอเป็น XLSM ครับไฟล์นี้ผมตั้งชื่อว่า invoice นะครับ demo แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเจ้าตัวไฟล์นี้จะเป็นอย่างไร ผมขอกดปุ่ม save นะครับ ไฟล์ invoice demo 9expert save มาครับ เดี๋ยวไปลองดู ถ้าผมจะเอาเขามาใช้นะครับ ผมอาจจะทำการสร้างปุ่มเท่ๆ ให้กดหน่อยก็ดีครับ แทนที่จะนั่ง run macro แล้วก็กดปุ่ม run ไม่ ผมจะกดปุ่มเท่ๆด้วยการ insert ครับ สร้างปุ่มครับ แล้วก็ผมมาคลุมนะครับ ผมจะทำการสร้างปุ่มที่มาเรียก macro ที่ชื่อว่า save invoice pdf ผมกดโอเคครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Save invoice ในกรณีที่เป็น PDF นะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนให้ export ข้อมูลอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า macro ผมทำงานเป็นอย่างไรนะคอนเซปต์คือ copy paste copy paste นะครับ แล้วก็ไฟล์ผมจะต้องได้ข้อมูลมา ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมอันดับแรกนะทุกคนดูที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ในโฟลเดอร์นี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะขอทำการ run macro ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าผลลัพธ์ในการ run ของเรานะครับจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมขอกดปุ่มทำชื่อว่า save invoice นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการเรียกใช้ macro macro ผมจะมีการวน loop macro ผมจะมีการนับ จะมีการแก้ไขเซลล์นี้นะ ไฟล์ผมมีเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวต้องเสร็จแล้ว จะกลับบ้านแล้ว โอเคหนึ่งสองสามกดปุ่มครับนะเขาจะทำการ run ทุกคนดูฝั่งซ้ายครับ โอเคไฟล์ของผมมาเพียบเลยเห็นไหมฮะทุกคนนี่ไฟล์ PDF คอดมา ซึ่งแต่ละไฟล์ก็จะเป็นตามออเดอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะตึบตับตึบตับทำการสร้าง 29 30 31 32ดังนั้นภารกิจตอนนี้ของทุกคนคือไปพักผ่อนครับ โอเค ให้หุ่นยนต์ทำงานครับ automation นะ เดี๋ยวลองเปิดไฟล์ เดี๋ยวระหว่างมันทำก็เปิดดูไฟล์ได้ครับ อันนี้ผมสุ่มเปิดไฟล์ 00014 นะครับ นี่ไฟล์ 0014 ขายของโอ้ PowerPoint Advanced นะครับ 2 ที่นั่งเดี๋ยวลองเปิดดูสักหน่อย ไฟล์ 023 ครับ เปิดขึ้นมา โอ้ อินโฟกราฟิกอ๋อเนาะดังนั้นเขาก็จะทำการโชว์ให้เรา ขอดูไฟล์ 0001 นะครับ ตึกตึกเปิดขึ้นมา ซื้อขายอะไรยังไงบ้าง เราก็จะเห็นนะครับ 100 โอ้ 100 ไฟล์เสร็จแล้วทุกคน นี่คือ automation 100 ไฟล์ ทุกคนไม่ต้อง โอ้โห สบายเลยนะครับ ดังนั้นนี่คือ macro ที่เราใช้ในการสร้าง Invoice แบบอัตโนมัตินะครับทำด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็น automation นะครับ ซึ่งอาจจะมีความ advance ในคลิปนี้สักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนเห็นไอเดียนะครับ แล้วถ้าใครที่มีลองเอาไป apply ในการใช้งานดูนะครับนะแล้วก็ skill อย่างนี้เป็น skill automation โลกปัจจุบันเราต้องการความ automation นะครับ เพราะว่าการที่จะเพิ่ม productivity ได้โดยที่ใช้ทรัพยากรเท่า ๆเดิม ทุกคนต้องเอาเทคโนโลยีเอามา apply ในงานของทุกคนนะครับ หากใครชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานนะครับ ซึ่งจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้กับทุกๆท่านได้ติดตามกันนะครับให้ได้ up skill ได้เพิ่มทักษะนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานจริงได้นะครับ โอเค ทีมงานและผมตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้รับความรู้ที่ดีแบบเจ๋งๆ แบบพรีเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ อย่าหยุดเรียนรู้ครับทุกคน